ฉันจะไปฆ่าพวกแก พวกแกไม่ติดตามฉัน พวกแกต้องติดตามฉันเดี๋ยวนี้เลย แล้วพวกแกไม่ติดตามฉัน ฉันจะฆ่าพวกแกแล้วไฟไหม้ไส้แก <laughs> แกทำฉันไม่ได้หรอก ฮ่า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  ฉันลงน้ำก่อน ไม่ทำตามฉัน ฉันอยู่ประเทศอินโดนีเซีย Thank you. เห็นไหม เชื่อไหมว่าเราอยู่ประเทศอินโดนีเซีย แต่ที่แท้เราอยู่ประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย อินโดมาเลเซีย แต่พ่อเรานะอยู่ประเทศสิงคโปร์ แม่เราอยู่ประเทศอิลา ไม่ใช่หรอก แม่เราอยู่ประเทศมาเลเซีย ขึ้นเครื่องมา เดี๋ยวฉันขอลงน้ำก่อน